ครับพี่น้องผม EP ที่ 18 EP ที่ 18 ร้านลาบแม่อ้วน ตะลุยร้านลาบทั่วยโส EP ที่ 18 ท่านใด FC ที่บอกว่าให้มาตะลุยร้านลาบเส้นทรายมูลกุดชุมแน่มาเลยนะครับเด้อ อยู่บ้านห้วยแก้งครับ บ้านห้วยแก้งเด้อพี่น้องเด้อ นี่เส้นนี่ไปกุดชุม แล้วก็นี่บ้านห้วยแก้งเลยพี่น้องผม หาง่ายๆ คันหาบ่พ้อ บ่าวมีบอกเลยว่านี่ AEC Resort เนี่ย โรงแรม AEC เลย โรงแรม AEC ห่างมาประมาณ 30 เมตร ก็สิเห็นร้านลาบแม่อ้วนเลย ของเรานี่สิขายประมาณว่า ครับ สวัสดีครับ ของเรานี่สิขายแทบทุกอย่างพี่น้อง มั่นใจได้ก็ตามที่บ่าวมีกายมากับจอดปั๊บโลด เพราะว่าสมาชิก FC เฮาบอกว่า เส้นทรายมูลไปกุดชุม อันนี้บ้านห้วยแก้งเนาะครับเนาะ แม่นบ่คุณแม่ บ้านห้วยแก้ง ก๋วยเตี๋ยว ลาบ ต้ม อาหารตามสั่งมีเบิดพี่น้องผม ท่าทางน่าจะขายดีแหละ บ่าวมีมาสวยจักหน่อย เพราะว่าเตายาวเหลือเกิน เหลืออยู่ส่ำนี้ อ่ะ ไปแวะมาให้จัดให้เราเด้อครับเด้อ FC เพิ่นอยากได้พิกัดร้านลาบ ระหว่างทรายมูลมากุดชุม ก็น่าจะเป็นร้านลาบแม่อ้วนนี่แหละที่บ่าวมีเห็น แล้วก็น่าจะมีทุกอย่าง กันแล้วบ่ผิด พู้นซอยอยู่พู้นพี่น้อง บ้า ต้องไปขอเบิ่งเขียงลาว เข้าไปจัดได้เด้อคุณพ่อทาง YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองเด้อ คันสิเข้าไปเบิ่งก็ได้ อันนี้ส่งบ่ น่าจะส่งเนาะนี่ FC คือกันเด้อคุณแม่นี่ ของคุณแม่คนสวย ช่องใด ทางใด ทางแอปดำ โอ้ คำก้าวเฮาว่า แจ๋วครับ กินนำกัน ตะลุยร้านลาบ อันนี้ลงทาง YouTube เด้อนี่ ช่องนี่ เอา <laughs> สิใหม่ๆ เห็นอีสานบ้านเขาอยู่นี่บอกว่าเอามาไม่ลงใหม่ๆ เลยว่าซั่น ร้านลาบแม่อ้วนมีทุกอย่าง มี FC เฮามากินหยังครับนี่ กินหยัง ก๋วยเตี๋ยว ลาบ ต้ม ก๋วยเตี๋ยว กินข้าวคือกัน อ๋อ อันนี้ YouTube เด้อ ไปเบิ่ง YouTube ได้ช่องอีสานบ้านเองครับ สวัสดีครับ ไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนยโส โตออดแท้แอะ หน้าตาดี มักล่าคือกันบ่นี่ มักล่าคือกัน <laughs> ล่าหยัง ล่าหนูปากแดงคือหนูซื่อๆ หนูปากแดง อย่าสิมาพ้อกัน ผู้ดีฮักแพงกันคือเก่าล่ะครับ คันกายไปหน้าโรงเรียนบ้านสร้างๆ ไปแว่เดี๋ยวเลี้ยงน้ำ
ครับผม
อีสานบ้านคุณนี่เฮ็ดน้ำแซ่บเสียเด้ สร้างๆ บ่ไกลกันไป เพราะว่าลุงเขยเพิ่นก็อยู่คำเก้า ฮู้จักไอ้พ่อดาวบ่ น่าพ่อดาวนั่นแหละ แม่นเป็นพี่น้องกันเด้นั่น เป็นญาติกัน ไปหากันได้ ครับผม ไป เดี๋ยวลาบ ลาบมันต้องลาบขมพี่น้อง นี่คนกันเห็นใหม่ๆ ว่าซี้นใหม่ๆ บ่าวมีกะจัดเลย พิกัดกะตามที่บอกเนาะครับเนาะ ทรายมูล มากุดชุม แล้วกะพิกัดก็คืออยู่บ้านห้วยแก้ง ติดถนนใหญ่ข้างโรงแรม AEC พี่น้อง หาง่ายร้านนี้ บียี่ห้ออื่นบ่ใส่เลยเนาะ ผมสังเกตไปร้านลาบมาเกือบ 20 ร้านนี่สิเห็นน้องพรเบิดเลย
น้องพรอย่างเดียว
มี FC เฮาแนะนำอยู่ในบีไอเขาทราย บีแอมมัมบ่ใส่บ่ว่าซั่น มันหายากบ่ ฮือจังได๋ผมก็บ่ฮู้
มีอยู่ ขมบ่ ขมบ่หวาน
โอ้ ตัวนี้นี่คือกลมกล่อมลงตัวที่สุดแล้วแม่นบ่ครับ
ติดเนื้อเลยครับ
โอ้
ขมไม่ขม มันหวานออกมานี่ อร่อย
สูตรเพิ่นเป็นแนวนี้ แต่เท่าที่บ่าวมีเห็นคันว่าลาบแม่กวนว่าซั่นกับมื้อละ 4-5 ขวดใหญ่ นี่แหละครับ
ลาบแซ่บ
EP ที่ 18 พี่น้อง เป็นร้านที่ 18 แล้ว เฮาตั้งใจสิอยากให้เลยได้ประมาณ 100 ล้าน 100 ล้านนี่หมายถึง 100 ล้านลาบเด้อ บ่แม่น 100 ล้านเงินเด้ นี่ละเฮาสิไปกิน แจ่ว เดี๋ยวไปนั่งกินกันแซ่บๆ น้องนุ่งเพิ่นก็มากิน FC เฮาก็มาฮักแพงกันคือเก่าเหมือนเดิม ลาบเลียด คันก้อยบักนาวนี่เฮาใส่เลือดบ่คุณพ่อ บ่ใส่ เบิดยโสบ่ใส่พี่น้อง คันผู้ใดว่าลาบบักนาวเราใส่เลือด เห็นแม่กวนเด้อเจ้าแรกเจ้าเดียวในโลก ที่ว่าแล้วแต่ใจมักว่าซั่น แต่สูตรซะแท้ตามที่ว่ามีถามมาหลายๆ ร้านเพิ่นบอกว่าบ่ใส่นะก้อยบักนาว แต่ว่าก็อาจสิมีลูกค้าบางท่านเนาะครับเนาะ ว่าใส่บักนาวก็คงจะแซ่บประมาณนี้ จัดไปพี่น้อง เดี๋ยวไปทาน บักพริกนี่คั่วเองเบิ่งก็ออก
แม่นครับ
บักพริกข้าวคั่วนี่คั่วเอง คันสีแนวนี้ คันเป็นบัก
คั่วเองครับ
แม่นครับ ถ้าเฮาไปตามร้านค้ามันจะออกสีแดงๆ เบาๆ อันนี้หยาบๆ หนาๆ สีออกคล้ำๆ แน่แม่นแท้
ข่าก็ปลูกเอง
นี่ ข่าใหญ่ตัวเขาเอิ้นเนาะ
ข่าใหญ่ครับ
อันนี้ใส่ต้มปลาไหลเลย แนะนำเลยแบบ แล้วก็ตำใส่ขั่วบักขนแดงนะ สุดยอดแน่นอน เหลือต้มแม่นบ่ครับบาดนี้
แม่นครับ
โอเค เดี๋ยวเฮาไปถ่ายอยู่โต๊ะพี่น้อง
ครับ
พี่น้อง ผมแนะนำอย่างหนึ่งเด้อ ร้านนี้ถืกอะ ถืกกว่าร้านทั่วไปเด้ คันเดาบ่ผิดเนี่ย เนี่ยเบิ่งเอา ก๋วยเตี๋ยว 35 ได้อยู่บ้านบ่าวมีระดับหมู่บ้านบ่ติดถนนใหญ่นะ ขาย 40 45 นะ เอาเว้าตรงๆ แกงจืด 35 สุกี้ 40 เฮ้ย เพิ่นขายได้จังใดนี่พี่น้อง เอาเบิ่งเมนูละกันนี่ อ่ะ พอสิว่าบ่าวมีตั๋วนะ เมนูของร้านเพิ่นเด้นี่ บ่ โอ้ ราคาเขาปรับเป็นบางอย่างอยู่บ่ อ๋อ เออก็วางสั่นเนี่ยให้มันทันโลกเขาเนี่ย เพิ่นสิตึงราคาไว้จังซี่ก็บ่ได้ว่าครับแฮงลูกค้าแฮงสิได้บริโภคของถูกแต่ว่า
บ่ได้กำไร
ประเด็นที่ว่าวัตถุดิบเฮาเอามาแพงนี่แหม เฮาสิ เพราะวัตถุดิบมาแพงคันเฮา ขายถูกมันก็เข้าเนื้อมันได้มันก็ได้น้อยมันก็สิอยู่ยาก ครับครับครับเข้าใจครับเข้าใจแน่นอน ไอ้ร้านนี้เปิดมาจักปีครับ10 กว่าปีเบิ่งเมนูกับแบบว่าน่าอนุรักษ์เหลือเกินพี่น้อง อ่ะพี่น้องผม โอ้ เบิ่งถ้วยแก้วเราโคตรสวยเลยพี่น้อง <laughs> บ่ธรรมดาแพ็กเกจ การจัดเรียงจัดจานลาบเลียด หรือว่าซกเล็กเนาะพี่น้องเนาะเอาพิกัดได้เลยเด้อครับเด้อพิกัดทาง มาสีสันหน้าตาเป็นจังไดพี่น้องว่าพุ่นนะ เบิ่งตอนละคน แล้วก็ถ้วยแก้ว ถ้วยแก้วโคตรเทพอ่ะ นี่วิธีคนแก้วของร้านเห็นว่าเพิ่นใส่มาปึ๊บเอาถั่วคนเลยนี่ เรียบร้อย ผักมาครบ ผักมาครบ
พักเป็นถาดเลยเหรอ
ผักเป็นถาด ว้าว เขามาแล้วใส่สารบ้านไข่หนุ่ยจกเขาออกมาเดี๋ยวขอคุยลาบก่อนเลย อ๋อเขาเพิ่นบ่ใส่กว้างเพิ่นใส่ถุงจังซี่
เก็บความร้อนเนาะ
อ๋อเก็บความร้อนเหรอ อุ้ยตับแม่มาใหม่ๆจังซี่พี่น้องซีนเฮาก็มาลงแม่นบ่
ใช่
ซีนเฮาก็มาลงเลย อื้อหือ อื้อหือมีหยังแน่ล่ะพี่น้อง บู๊
เออ
อีสานบ้านไข่หนุ่ยบอกเออเลย มาพี่น้องผม ลาบเฮานี่ใส่ปลาแดกนำแม่นบ่คุณพ่อ บ่ได้ใส่บ่ กินอีหยังเหรอ
กินหรือเปล่านี่นี่นี่
ว่าคือว่าเป็นสูตร ว่าเป็นสูตรของทางร้านไหม
นะ
อ๋อ โอ้ยต้มพี่น้อง มันก็จะได้หอมยาน้ำแล้วก็ได้หลายปานนี่พี่น้องโอ้ยตอนนี้ครับ สุดจัดอ่ะ <laughs> น่าจะเป็นหาง แม่นบ่ครับ
อันนี้ผสมหางไปด้วยเด้อ
โอ้ฮะฮะฮะว่าหางอยู่หากินยาก
มีต้มซุปหางวัวต้มแซ่บก็มี
บ่บอกเดียวนะต้องมาซ้ำร้านนี้ต้องมาซ้ำเพราะว่าบ้านมีคนมักหางงัว
สู้หางเหรอ
เบิ่ง เปียๆอ่ะหางงัว มาคุณพ่อมากินนำกัน คุณพ่อเจ้าของร้าน จุ่มแจ่วลงไป โคตรเปรี้ยวเลย ลองเบิ่ง ว้าว แจ่วดี
พูดมาก
แจ่วดีหางดีเปรี้ยละลายในปากอ่ะ <laughs> โคตรเด็ด โอ้ร้านที่18นี่ประทับใจ ร้านนี้ประทับใจ มันหลุดออกเลยเห็นบ่ โอ้เด็ดแฮง หางจัดไป แจ่ว แจ่วเอิร์ดต้มร้านนี้ต้องมา แนะบ้ามีแนะนำต้องมาตำกันมาร้านนี้ ต้องสั่งต้มหางงัว หรือว่าต้มแซ่บ
ฮัลโหลค่ะ
ต้องสั่งขาดบ่ได้เป็นเมนูแรกเลยที่แนะนำอย่างอื่นบ่ทันได้ลองเดี๋ยวมาซ้ำเดี๋ยวลองก๋วยเตี๋ยวเรา
ชาเขียวมัทฉะลาเต้เพียวมัทฉะ ค่ะแล้วก็มัทฉะเพียวๆ
ได้ความเป็น
ไม่ ไม่ขมค่ะลองดูไหม หรือว่าจะลองใส่นม
ได้ความเป็นลาบข้าวโค้ง
ลาเต้ มัทฉะลาเต้
พี่น้องเคยกินลาบข้าวโค้งบ่มันสิเป็นลักษณะเนี่ยนึกบักพริกข้าวคั่ว ผักลงไปแล้วก็
ค่ะ
คนๆๆอยู่โค้ง เลือดจังซั่นน่ะมันสิเป็นเลือดโค้งมันสิแดงซ้ำๆบ่แดงสด เนี่ยฟีลนี้เลย
ค่ะ
เบิ่งสี แก้วพี่น้อง ลาบเราดีก็ได้หลายอ่ะเราก็ได้หลายบ่แม่นว่า บ่าวมีมาแล้วเพิ่นสิให้หลายเด้คือบ่าวมีถามมาแล้วเพิ่นบอกว่าผู้ใดมาก็ตรงปกจังซี่แน่นอนนี่ต้ม สุดๆอ่ะพี่น้องแล้วครับมันคือมันละลายในปากเลยอ่ะเนี่ย ข้อยเริ่มอัดคลิป ปากน้ำ ธรรมดามันสิ20 นาทีแล้วเดี๋ยวเขาก็12 นาที เริ่มกดอัดพี่น้อง
เอาหางหมูบ่ได้แล้วเหรอหางงัวบ่ได้แล้วเหรอ
บ่ได้
เหลือจะหางหมู หมดแล้วอ่ะไม่มีหางโอ้นี่ไง
ต้มงามๆหางัว้
โอ ยหางงัวสวยๆหมดแล้วเออ
หางัว ลืมกดอัดบ่เป็นหยัง
อ่ะ
ต้มน้ำประทับใจอะแซ่บ
นมปะ
โคตรนุ่มแล้วก็ ละลายในปากนะ ดี
พามาเรื่อย
ลูกค้าเพิ่นก็มาเรื่อยๆพี่น้องขายไปเรื่อยๆ เขาก็กินไปเรื่อยๆ สิ่นใหม่ๆจากเคียงนี่เพิ่นไปเอามาจากเคียงห้วยแก้ง
ๆดึบดับดึบดับอ่ะ อืม เพิ่งรู้ว่ามันเฮ็ดแบบใหม่แหละ เรื่องขวดน้ำมันอ่ะ ฝาไม่ออกนะ เห็นไหม ทำเหมือนขวดน้ำมันเลยอ่ะ
ประมาณว่า
ฝาไม่หายอ่ะ
กินได้ลดโลกร้อน
เออ นี่เราไปอยู่
ยี่ห้อหยังโอ้ยชีบ่ เขาเด้อพอนี้ตันเจ้า
ต้องเฮ็ดฝาใหม่ได้เนี่ย
เขาคอยได้แล้ว
เพราะว่ามันมีแต่น้ำมันพืชแล้วเฮ็ดจังซี่
แก้วเราก็เด็ดเด้อ กินกินกินเพื่อนๆกินไปได้เรื่อยๆเดี๋ยวบ้ามีแบบ กินนี่เบิร์ดเดียวนี่ รู้เดียวเนี่ยกินไปเรื่อยๆอ่ะ ทีเด็ด สดตับพี่น้อง หนึ่งเขาบอกว่าขายดีจัด เอา ว้า ขอบคุณทุกแรงทุกซับทุกการที่ติดตามมือนี้เราพี่น้องผมลาบแม่อ้วน เส้นระหว่างทรายมูลไปกุดชุม อยู่บ้านห้วยแจ้ง ติดหนทางเลย อยู่ติดโรงแรม AEC จัดไปพี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ร้านที่ 10 ต่อไปร้านที่ 19 หรือว่า EP ที่ 19 เฮาสิไปไสนั่น ตามกันต่อพี่น้อง อย่าพลาด